การปล่อยวางเป็นหนึ่งในหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่ใส่ใจหรือไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับสภาพความเป็นจริง และไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ จนทำให้จิตใจเป็นทุกข์ อย่างไรก็ตาม การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยทุกอย่างไปตามยถากรรม การไม่ปล่อยตามยถากรรมหมายถึง การที่เรายังคงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การดูแลครอบครัว หรือการปฏิบัติตามหลักศีลธรรม ในชีวิตการทำงาน เมื่อเราทำงานหนักและพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เราควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง และยอมรับผลลัพธ์ แต่ในขณะเดียวกันเรายังคงทำงานต่อไปด้วยความตั้งใจและความรับผิดชอบ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางครั้งเราพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้อื่นมีปัญหา เราควรปล่อยวางความโกรธหรือความเสียใจ และพยายามทำความเข้าใจ และแก้ไขปัญหาอย่างมีสติและเมตตา แต่ไม่ใช่การปล่อยให้ความสัมพันธ์เสื่อมเสียไปโดยที่ไม่ทำอะไรเลย การดูแลสุขภาพร่างกาย การปล่อยวางในกรณีที่เรามีโรคหรือปัญหาสุขภาพ คือการยอมรับสถานการณ์และความไม่กังวลหรือเครียดจนเกินไป แต่ยังคงดูแลสุขภาพของตนเอง โดยการรับการรักษาและทำตามคำแนะนำของแพทย์ การปล่อยวางแต่ไม่ปล่อยตามยถากรรม เป็นการสมดุลระหว่างการยอมรับสภาพความเป็นจริง และการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด การปฏิบัติตามหลักธรรมนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข และไม่เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดๆ ในชีวิต ดังนิทานธรรมะที่ยกมาเป็นตัวอย่าง เรื่องการปล่อยวาง แต่ไม่ปล่อยตามยถากรรม มีอยู่ครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในชนบท มีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าพระอานนท์ ท่านเป็นพระผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและปัญญา ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเคารพนับถือท่านอย่างมาก วันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่านายทองดี มาหาท่านพระอานนท์เพื่อขอคำแนะนำ นายทองดีกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าเหนื่อยล้าและทุกข์ใจเหลือเกิน ข้าพเจ้าพยายามทำงานหนัก แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ข้าพเจ้าควรทำอย่างไรดี พระอานนท์จึงกล่าวด้วยความเมตตาว่า โยมทองดี สิ่งที่โยมต้องทำคือการปล่อยวางความคาดหวังในผลลัพธ์ แต่ไม่ปล่อยทุกอย่างไปตามยถากรรม โยมต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในทุกขณะ นายทองดีจึงตอบว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจครับพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าจะปล่อยวางอย่างไรโดยไม่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามยถากรรม พระอานนท์นิ่งคิดสักครู่แล้วเล่าเรื่องนิทานให้เขาฟังว่า นิทานเรื่องชายชรากับม้าหาย ในหมู่บ้านหนึ่งมีชายชราคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับลูกชายและม้าคู่ใจ วันหนึ่งม้าของเขาหายไป ชาวบ้านต่างมาพูดว่า โอ้ น่าสงสารจริง ม้าของท่านหายไป ท่านต้องลำบากแน่ๆ ชายชราเพียงยิ้มและกล่าวว่า ใครจะรู้ว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคดี ผ่านไปหลายวัน ม้าของเขากลับมาพร้อมกับม้าป่าอีกหลายตัว ชาวบ้านต่างมาพูดอีกครั้งว่า โอ้ ช่างเป็นโชคดีจริงๆ ท่านมีม้าเพิ่มขึ้นหลายตัว ชายชราเพียงยิ้มและกล่าวว่า ใครจะรู้ว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคดี วันหนึ่งลูกชายของชายชราเกิดตกม้าป่าและขาหัก ชาวบ้านต่างมาพูดว่า โอ้ ช่างเป็นโชคร้ายจริงๆ ลูกชายท่านขาหัก ชายชราเพียงยิ้มและกล่าวว่า ใครจะรู้ว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคดี ไม่กี่วันต่อมาเกิดสงครามขึ้น และทุกครอบครัวต้องส่งลูกชายเข้าร่วมการสู้รบ ยกเว้นลูกชายของชายชรา เพราะขาหัก ชาวบ้านต่างมาพูดอีกครั้งว่า โอ้ ช่างเป็นโชคดีจริงๆ ลูกชายของท่านไม่ต้องไปสู้รบ ชายชราเพียงยิ้มและกล่าวว่า ใครจะรู้ว่าเป็นโชคร้ายหรือโชคดี เมื่อเล่าจบพระอานนท์กล่าวว่า โยมทองดีเห็นไหมว่า ทุกเหตุการณ์ในชีวิตมีทั้งด้านดีและไม่ดี การปล่อยวางหมายถึงการยอมรับสภาพความเป็นจริง โดยไม่ยึดติดกับความคาดหวัง แต่โยมก็ยังต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ไม่ใช่การปล่อยทุกอย่างไปตามยถากรรม เหมือนชายชราในนิทาน เขายอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ทุกข์ร้อน แต่ก็ยังคงดูแลลูกชายและม้าของเขาอย่างดี นายทองดีได้ฟังแล้ว ก็รู้สึกเข้าใจและโล่งใจขึ้น และนับจากนั้นมาก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระอานนท์ มีชีวิตที่สมดุลและสงบมากขึ้น ข้อคิดการปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การนำหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สามารถช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น และสงบสุขได้ คือใช้ศีล สมาธิ และปัญญา ศีลคือการรักษาศีลเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ดี และถูกต้อง โดยเริ่มต้นจากศีลห้า ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่เสพของมึนเมา การปฏิบัติตามศีลนี้จะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและปลอดภัย 2. สมาธิหรือการฝึกจิต สมาธิช่วยให้จิตใจมีความสงบและมั่นคง การฝึกสมาธิสามารถทำได้โดยการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีจิตใจที่แจ่มใส และพร้อมรับมือกับความท้าทายในชีวิต 3. ปัญญา การพัฒนาปัญญา หมายถึงการเรียนรู้ที่จะเห็นความจริงของชีวิต และการมองเห็นเหตุและผล การปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานสี่ การฝึกสติเหนือกาย เวทนา จิต และธรรม จะช่วยให้เรามีปัญญาในการแก้ปัญหา และมีชีวิตที่ดีขึ้น ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรได้ปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข และมีความสมดุลในทุกๆด้านของชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ